เอเร ชาแนล สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่พักที่จังหวัด เชียงรายนะคะ ดอยแม่สลองนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เฮาจะไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 กำลังจะออกเดินทางนะ ข้างหลังกับวิวงามพี่น้อง มันแดด เดี๋ยวบ่เห็น นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ห้องละพันพี่น้องอยู่นี่ ห้องละพันกว่าบาทนะคะ ห้องละพันกว่าบาท ตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะคะ เพราะว่าเก็บของเสร็จแล้ว จะไปกันแล้วพี่น้อง โอเคไปกันเลยจ้า จะไปไหว้พระกันก่อนนะคะ ที่วัดที่พี่แววมาขอนาริตะไว้นะคะ มาขอพรไว้เนาะพี่น้อง ไปไหว้แล้วก็จะไปไล่ชาฉุยฟงแล้วก็ได้สิไปเชียงใหม่นะคะ โอเคออกเดินทางกันเลยจ้า นี่ก็บรรยากาศรอบโรงแรมนะคะ ที่เราพักวันนี้นะคะ มีไร่ชาด้วยพี่น้อง ไร่ชาเป็นแถวเป็นแถวนะคะเห็นไหม นี่นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางไปยังวัดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะไปเชียงใหม่กันเลย ถึงวัดแล้วนะจ๊ะ ถึงวัดแล้วค่ะ วัดพระธาตุสันติธรรม
นี่ยกมือแล้วพ่อ นี่ไงวัดที่เราตามหาเจอแล้ว
ตอนนี้ถึงวัดแล้วนะคะเขาขี่รถเขาวัดเมื่อกี้เนาะ
ที่เราตามหาเจอแล้วค่ะวัดพระธาตุสันติธรรมนะคะ
วัดนี้วัดอะไรวัดนี้วัดพระธาตุ
มาด้วยกันสองคันนะ
วัดนี้มีตำนานที่เราเคยมามีตำนานอะไรแบบ
นี่แหละพี่น้องที่เพิ่นว่าเพิ่นมาขอแล้วเพิ่นถอดรองเท้าไว้แล้วมันหันไปคนละทางสินะ โอเคเราจะเดินขึ้นไปนะคะ เราเดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะ
เอาคนมาคอยว่าเดียวนะครับ
นี่พี่น้อง
มากกว่าก่อนเขามา
อยู่สูงอยู่นะคะ
พี่ความไม่ต้องหมื่นเนาะ
อยู่ห่างกับที่พัก2.5 โลนะคะ2.5 โลที่ว่าที่พักเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะสถานที่ไหว้นะคะ ที่ขอพรนอนอิตานะคะ
เทียนไหม
นี่นะคะ ชื่อวัดนะคะ อยู่เชียงรายนะคะพี่น้อง บุญหลายบ่ไหวเซ็ตแล่นเล่นละบัดนี้บุญหลายหลายบัดนี้ มาคนละควักคนนั้นผู้นี้ ควักคนนั้นผู้นี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วไปแล้วแล่นเล่นหน้าพระธาตุแล้ว โอเคไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับพี่น้องโอเคไปกันเลยจ้า ตอนนี้ถึงร้านไร่ชาฉุยฟงแล้วผู้โดยสารโปรดทราบ รับเบิร์ดคันพี่น้อง ไปทางไหนล่ะบัด
เรื่อย
ส่วนนาริตานะเขาพอใจได้ไหว้พระแล้วนะเขาหลับตั้งแต่ออกร้าน
อืม แบตเตอรี่ตาถอดรับทุกคนมีอินซิม
รับเบิดคันพี่น้องยั่งแต่คนขับปฏิรับน้ำอยู่
แม่เตีย
โอเคลงรถเลยจ้าไปกินชาเขียวกันพี่น้อง
เป็นไทยกินบ่เป็น
ตีตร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 ี
อ่ะพี่น้อง
ชาเขียวปั่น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 ตุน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 
เอามานั่งไหมเอากระเป๋าลงไหม เออ
บีสองถ้ากินยังบีสอง
พี่สอนกินน้ำค่ะ เอา
เค้กก็กินตาจิ้มปาก
ที่ชูโอเค เอามาเลย
เฮ้ย
ใช่อันนี้กัน มันภาษาอังกฤษเขาเบิดล่ะ
ได้ปะ
อันนี้ถ่ายจะใส่เสียงตัวเจียวด้วยนี่
เป็น มันเป็นมันสดเนาะ
สะออนเด็กเสิร์ฟร้านนี้เนาะค่ะ
ไม่แต่ขายดีแท้หนู ก็มันใจรถ
ป้าด
ก็มันใจแท้
มันใจตัวแล้วมันเสิร์ฟ
ย่างย่างไปสั่งเองแล้วก็เสิร์ฟเองพี่น้อง
ซีมเออเออเลิศ
นี่อันนี้เข้ามามันแสบ มันมีกล้วยมีกล้วยอยู่ข้างใน
คือเด็กเสิร์ฟมันเป็นตะขายดีเนาะขายที่นี้
ขายดีเนี่ย
เป็นตะขายดีเนาะขายที่นี้ อันนี้ เอาไปฟังสิเขาได้ซีมันเนี่ย
มันสั่งมา
เอาสดไป
ชิมแล้วค่ะ
ลงอยู่
เดี๋ยวทั่วกับลงของแทนยัง
เอา ไม่กินหลายลูกก็แล้ว เอาท่านนี้ขึ้นหลายเอาท่านกลางท่านมี
อ๋อนี่มาเสหนูคือเป็น
นูจัง
เลิศดีเลย
อันทาชาเขียวได้นี่
ทาร์ตบ่โอ้เป็นแต่เออชาเขียวแน่นๆแบบนี้ยังเลิศ
โอ้แปะอัน
หัวบอลนูสั่งหยัง
ก็บอกเรา
ทองคำเปลว
บอกเขาบินมากจับซอยแน่
นูสั่งฮันนี่โทษ ไอศครีม
เขาอยู่ใกล้ๆนะ
จะซื้อเมนูอย่างเนี้ยดอกพี่น้องกินได้กันโลด
เอาสองลูกคุณ
มีใบไอ้นั่นก็
จักซื้ออีหยังดอก
อันนี้
ได้ป่ะครับ
จะเค้กหยังเป็นเค้กหยัง
ก็ทองเป็นกล้วย
มันเหมือนหาเรากว่าบาท
ทองคำเปลว
นำอย่างเดียว
ทองคำเปลว
นี่คือบรรยากาศของไร่ชาฉุยฟงนะพี่น้องมันมีหลายโซนนะ มันมีหลายโซนนะคะ ให้เลือกนั่ง ตอนนี้กำลังจะกลับกันแล้วพี่น้องเสร็จแล้วนะคะ กลับกันแล้วนะจ๊ะ ยัง
ยุ่ยตอนที่ว่าอันกูเป็นแม่อยู่โรงพยาบาลอันกูว่ามันเป็นน้ำยาอีหลีเหรอคือ ที่ว่ามันเป็นอัน เขาหลอกแค่เลยนะ
เอากระเป๋ากระเป๋า
มีหลายโซนนะคะพี่น้อง มีหลายโซนมากนะคะ
ตาตีเตียนเชียละตาเตียนเชียละผู้ฉุ
บรรยากาศร้านสวยมากนะครับเป็นไร่ชาแบบใหญ่มากพี่น้อง
หนึ่งจางจำเด้
เราจะนั่งโซนไหนก็ได้นะคะ โซนที่เรานั่งแล้วก็โซนตรงโน้นนะคะ มองเห็นไหมคะหลังคาสีขาวบุญนะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ได้ไปช้อปปิ้งผงชาเขียวนะคะไปส่งอยู่บ้านพี่น้องปกติก็กินอยู่แล้วแต่ว่าซื้ออยู่ห้างสรรพสินค้านะของไร่ชาตรงนี้นะคะ มื่อนี้มาถึงหม่องเหมาไปพี่น้อง7 ซองนะ ชาเขียวมัทฉะ
ต้อมถ่ายรูป
เฮ้ตอนนี้เราก็จะจบทริปที่เชียงรายแล้วนะคะนาริตาชินกับพอตอมไปค่ะทริปเชียงรายค่ะ มันยังยานพอตอมนิดๆอยู่พี่น้องแต่ว่ากลับบ่ได้ยานคือแรกๆไก่ชินกันแล้วค่ะ
เศร้าหายแล้ว
เศร้าหายแล้ว
ตาหันลบหนาอยู่
เก่งแล้วกันนะยังลบหนาอยู่ ฮึบ ฮึบเฮ้ยเก่งสั่นเอ้ยเห็นมึงคือนิ่งพอตอมไม่ได้วางหยังพอตอมหักหนูคืออย่างนี้ เดี๋ยวมันพอไป อุ้ยจ้าเอ๋เอ้า เขาต้องไปไหนแล้ว โอเคไปสตาร์ทรถกันนะคะ
อ๋อ
ไอ้
พี่เข็มนั่งนี่ก็ได้แดด
อ้าวโชเฟอร์จะกลับรถไปแจ้งใหม่นะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนโชเฟอร์แล้วพี่น้องโอ้ย
แดด
ปัดน้ำฝนเลยนี่แล้วอีหนูจุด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 
อัตตาเอ
เฮ้ย ห้ามกดไป
ยังบิ๊กของน้ำ
เราจะไปเชียงใหม่กันนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ที่พัก <laughs> จะอยู่พักไหนพี่น้อง
เรา เดี๋ยวนึกได้
โอเค เลสโกนะจ๊ะ
นี่เธอ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงล่องมาหอดอำเภอแม่จันพี่น้องเราจะเดินทางต่อไปยังเชียงใหม่แล้วนะคะตอนนี้จอดอยู่ ที่ปั๊มพี่น้องเดินทางไปเชียงใหม่ประมาณ100 กิโลนะประมาณเกือบ4 ชั่วโมงพี่น้องบ่รู้ว่าสิไปฮอดค่ำแค่ไหนนะคะที่พักกับบ้านไหน <laughs> โอเคพี่น้องเราจะเดินทางต่อแล้วนะคะยี่ไปเรื่อยวันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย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 